Backpacker ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผม กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟกันนะครับ ที่สถานีดอนเมืองนะครับ ไปถึงนู่นก็เช้าพอดีนะครับ ของก็เยอะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่สถานีรถไฟ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กันอีกแล้วนะครับทริปนี้เราก็ออกเดินทางจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่เป็นที่ทำงานผมเองนะครับเราก็จะเดินทางไปขึ้นรถไฟที่สถานีดอนเมืองกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสถานีหลักสี่ไม่มีให้บริการแล้วนะครับสำหรับที่วิ่งในระยะทางไกลนะตอนนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องนั่ง บี ที เอส สายสีแดงนะครับเพื่อ ไปลงที่สถานีดอนเมืองนะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับก็คือตอนนี้รถไฟที่เขาวิ่งเนี่ยเขาจะไม่มีที่สถานีหัวลำโพงแล้วนะเขาจะมาที่สถานีกลางบางซื่อหมดแล้วเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะนั่งรถไฟไปทางสายเหนืออะไรพวกนี้ก็ต้องมาขึ้นที่สถานีบางซื่อไม่ก็สถานีอื่นๆเช่นสถานีดอนเมืองหรือรังสิตที่เป็นสถานีใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ผมก็นั่ง บี ที เอส ไปเพื่อไปลงที่สถานีดอนเมืองแล้วมันก็จะเป็นเหมือน สถานีเชื่อมต่อกันเลยครับโดยค่าบริการอยู่ที่สิบหกบาทแค่นั้นเอง
ตอนนี้เราก็ลงจากสถานี บี ที เอส นะครับ เรามาลงที่ดอนเมืองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อรถไฟไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนเราอยู่ที่สถานีรถไฟเลยอะ อยู่สถานีรถไฟแล้วอะ ก็คืออะไร เดี๋ยวให้ดู นี่มันน่าจะเป็น สถานีรถไฟ ข้างใน นี่เราลงไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราลงก่อนนะครับ เพื่อออกจาก บี ที เอส นะครับ เพื่อไป รถไฟนะครับ เพื่อเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
หลังจากที่งมอยู่นานนะครับก็รู้สึกตัวเองว่าไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับนอกจากจะอ่านป้ายแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับแนะนำว่าใครที่ครั้งแรกนะครับที่เพิ่งเคยนั่ง บี ที เอส แล้วก็จะมาต่อรถไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สถานีดอนเมืองหรือว่าที่สถานีรังสิตนะครับแนะนำว่าให้ถามพนักงานได้นะครับน่าจะมีคนที่แนะนำเราได้ดีกว่าการที่งมหาเองนะครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีเป็นป้ายบอกนะว่าตอนนี้สถานีไหนที่ ใกล้ถึงแล้วรถขบวนไหนที่ใกล้เข้าก็จะมีบอกนะครับแต่สิ่งแรกเลยคือเราจะต้องออกจาก บี ที เอส ไปก่อนนะครับ จำเป็นมากเลยนะเพราะถ้าเราออกผิดทางเราก็จะต้องเดินย้อนอีกฝั่งหนึ่งเลยให้แนะนำหา พนักงานก่อนนะครับนอกจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ ลงมาซื้อของตุนสำหรับขึ้นรถไฟได้นะเพราะว่าตรงสถานีดอนเมืองเนี้ยก็จะมีเซเว่นนี่ผมได้ของมาเต็มไม้เต็มมือเลย มีทั้งร้านโรตีร้านไก่ทอดแล้วก็ของ ขายอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วนะครับ บนสถานี บี ที เอส กับรถไฟเนี้ยมันจะมีการแยกส่วนกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าให้คุณไปรอตรงชานชาลาที่เท่าไหร่นะ ซึ่งตอนแรกอะผมนึกว่าเป็น บี ที เอส ด้วยซ้ำแต่จริงๆมันเป็นสถานีรถไฟเว้ย เออ อันนี้ตกใจมากเลย แล้วเขาก็จะมีคน อ่า เหมือนเจ้าหน้าที่อะ พอถึงเวลาเขาก็จะให้เราเอาบัตรให้เขาดู แล้วก็พาเราไปที่จุดขึ้นบีขึ้นรถไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งชานชาลาตอนแรกเหมือน บี ที เอส มาก เพราะฉะนั้นอ่ะมันมันจะมีความงงเล็กน้อยสำหรับครั้งแรกที่ ที่เดินทาง อย่างที่เขาบอกแหละครับ ผิดเป็นครูรู้เป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่รู้ถามดีที่สุดครับ ดีกว่านั่งงม แล้วก็แนะนำว่าให้ควรไปก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เผื่อเรา ไปผิดไปถูกจะได้แก้ไขได้ทันเนอะ ซึ่งหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมารถไฟอีกแป๊บเดียวรถไฟก็จะมาแล้วนะครับ โดยรถไฟที่เราไปก็จะเป็นรถไฟขบวนใหม่ชั้นสอง นะครับ ก็วิ่งอยู่น่าจะออกจากกรุงเทพประมาณหกโมงเย็นก็ไปถึงเชียงใหม่ประมาณสักเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็จะเป็นตู้นอนมีชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบนนะครับ ขบวนนี้ค่อนข้างจะสะอาดมากเลย แล้วก็ มันมีเป็นเหมือนบาร์อาหารด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการทานอาหารแต่ผมไม่รู้ว่ามันปิดกี่โมงน่าจะสักประมาณ สามสี่ ทุ่มได้ แต่ถ้าใครสามารถ ซื้อของเข้ามาได้นะ ใครอยากจะกินอะไรก็ซื้อเตรียมเข้ามาได้อย่างที่บอกข้างล่างมันมีเซเว่นนะครับ และหลังจากนั้นพนักงานเขาก็จะมาปูที่หลับที่นอนให้เรานะ ตามนี้เลย
เดี๋ยวเราจะบรรยายไปนะ เดี๋ยวพี่เกดก็ไปบรรยาย ชีวิตคนเรา มีขนมให้กินหนึ่งซอง ไลท์อะไลท์เอามากินดิไลท์อะ ลองชิมดิไลท์อะ อือหือ อืม อืม โอเค
อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มนะครับผ้าห่ม ดีอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบผ้าแบบ นั่นเลย
เป็นด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะดูอุดอู้หน่อยนะ
เขามาแล้ว
ถึงเรียบร้อยนะครับ สถานีเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเอารถกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ออกจากสถานีมาเอารถไฟนะครับ ซึ่งก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟ เชียงใหม่เลยนะครับ สำหรับ มอไซค์ นะครับอยู่ติดเลยนี่ แคมป์ไบ แอน อันนี้เราก็มาทำแวะทานอาหารนะครับ ที่ร้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งบะหมี่นะครับ กับนี่เลยร้านข้าวแกง ครับ ครับเป็นตัวนี้นะครับ สั่งเป็นเป็นปลาราดพริกกับ หน่อกะลานะครับ แล้วสั่งอะไรไป
บะหมี่แห้งหมูแดง
อืม นี่ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่บ่อหลวงกันนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ทางช้างเผือกนะครับ หน้าร้านอยู่เลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเนอะซึ่งตอนนี้เราจะมาแวะที่เที่ยวที่แห่งแรกนะครับ ก็คือที่นี่ ตึ้งๆโรงบ่มเพาะก็คือที่ อ่าเก๊าไม้ล้านนานะครับ ผมเป็นคาเฟ่ ที่สวยมาก เดี๋ยวให้ดูนี่เราให้ดูบรรยากาศครับ มันช่างร่มรื่นอะไรเช่นนี้ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงบ่มนะครับโรงบ่มเก่า แล้วก็จุดไฮไลท์ที่เนี่ยก็จะมีเป็น เป็นเหมือนบ้านที่เป็นมีต้นไม้ปกคลุมนะครับ ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราจะ ไปเดินเล่นคาเฟ่แล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ ที่เก๊าไม้ล้านนา เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ดูทั้งหมดเลยว่าเป็นยังไงนะ
มาในช่วงที่เป็นหน้าฝนนะครับ ก็เมื่อกี้เจอฝนนิดนึงนะครับ ก็ดีที่เรามีซื้อกันฝนมา เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่กันนะครับ ตอนนี้คนก็ยังอาจจะยังไม่มีเพราะว่าน้อยมาก ยังไม่เปิดเลย คนน้อยมากเนี่ยเราให้ดูบรรยากาศที่เราบอกว่าเป็นบ้านต้นไม้นั้นนะ นี่ที่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเอ่ยนี่ ที่เป็นบ้านเป็นหลังๆนู้นนะครับ ก็จะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวคาเฟ่นะครับ คาเฟ่โรงบ่ม ก็คลาสสิกดีนะครับ จำนวนคนจะยังไม่เยอะมากนะ ร่มรื่นครับ ใครมาแบบ take time ที่นี่ได้เลย ชิลๆได้เลยครับ ที่เก๊าไม้ล้านนานะครับ และคาเฟ่แรกที่เราแวะนะครับก็คือเก๊าไม้ล้านนานะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะ บรรยากาศข้างในดีมากเลย แนะนำว่าให้มาวันธรรมดาหรือวันที่ไม่ใช่วันหยุดยาวครับ คนจะไม่เยอะมาก แล้วก็เราสามารถออกไปถ่ายรูปด้านนอกได้ด้วยนะครับ ที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน open air อยู่นะ หมายถึงว่าจะมีทั้งโซนภายในและภายนอกให้เราสามารถเลือกที่จะนั่งได้นะครับ บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ราคาของที่เนี่ยถือว่าไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายเมนูมาให้ดูนะครับ ราคาเบื้องต้น ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเทียบกับบรรยากาศที่ได้ก็โอเคนะครับ รสชาติอาหารถือว่าใช้ได้เลยสำหรับที่นี่นะครับ เก๊าไม้รีสอร์ท นอกจากชั้นล่างแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมีชั้นบนให้สำหรับคนขึ้นไปนั่งได้นะครับ ด้านนอกก็สวยไม่ไม่แพ้กันนะครับ ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนมาเชียงใหม่ไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้เราก็ได้ของมาแล้ว วันนั้นที่เราสั่งก็จะมีตัวนี้เลย เป็นขนมคล้ายๆกับขนมลูกเต๋าสมัยก่อนนะครับ แล้วก็น้ำน้ำอีกสองแก้ว สนนราคาที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ
สามสองหนึ่ง
เราได้ของมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวขนม
ขนม
มันก็คือขนมลูกเต๋าอะแต่ว่าทำในดีไซน์ที่เป็นแบบโรงบ่มที่นี่นะครับ
เตา
อันนี้ก็จะเป็นไส้ถั่ว ส่วนเนี้ยเราสั่งมาเป็นไส้เลมอนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิม ชิมเต๋าก่อนนี่ไส้ด้านในก็เป็นไส้ไส้ถั่ว
เลมอน
ถั่ว
อ๋อถั่ว
เลมอนอันนี้
อ๋อ
รสชาติคือ ถ้าคุณตอนเด็กเคยกินอะไอ้ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมๆอะไม่รู้เคยกินไหมอะคือไม่เคยดูรสชาติเดียวกันเลยเดี๋ยวหนึ่งให้คุณแอนชิม
อืมอืม กินเลยกินเลยเออกินเลยกินเลย
อืม การกินนี้ต้องกินน้ำนะ
เลมอน กินเอากิน กินน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ
อืมน้ำนี่เป็น อัญชันมะนาวอร่อย รสชาติดีเลย
ตื่นเลยตื่นเลยตื่นเลย
เปรี้ยว อร่อยนะขนมกินเล่น มาแล้วมาสั่งได้นะมาลองกินดู
มาเราพาทุกท่านนะครับมาพบกับบรรยากาศภายนอกกันบ้างนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่สวยมากนะครับ แล้วเขาก็มีห้องพักด้วยนะให้ให้คนสามารถเข้าพักได้นะครับ
จริง
มีลานกว้างๆมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเนี่ยผมมีภาพมาให้ชมเยอะเลย
ที่ ควรทำอะไรรู้ป่ะ ทำเป็นแบบพื้นที่โซนตอนเย็น
ไปดูภาพกันดีกว่า
ทำเป็นพื้นที่โซนตอนเย็น
ที่คุณเห็นเป็นเพียง อี พี หนึ่งแค่นั้น แล้วพบกันใหม่ อี พี สอง เชียงใหม่หน้าฝน เล็กแค่ไหนไปดูกัน